สวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงหนังสือ นะครับหนังสือคือสิ่งที่เราถูกลืมไปตั้งแต่มี อินเทอร์เน็ต นะครับไม่จะถูกลืมไปทันทีนะค่อยๆเลือนหายไปหนังสือเล่มนี้ผมซื้อมาเพราะว่า เวลา เราสอนกีตาร์ง่ายๆเนี่ยมันต้องใช้ไงแต่เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยใช้หนังสือละ นะครับเพราะว่า มันมีอินเทอร์เน็ตต้องอาศัยความสะดวกสบายเนี่ย นะครับ ก็เปิด search หาบ้างอะไรบ้างเนี่ยแต่หารู้ไหมไอ้ความสะดวกสบายเนี่ย มันค่อยๆกัดกร่อนทำลายเรานะครับทำให้เรามีความพยายามน้อยลงนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า แทนที่จะเป็นมันก็ไม่เป็นนะครับหนังสือเนี่ยผมซื้อมาน่าจะซื้อมามั่วๆนะครับผมไม่ได้ ค่าโฆษณาอะไรจากสำนักพิมพ์ต่างๆนานานะครับโอ้โหโต๊ะคอมสุดโสโครกของผม นะครับนี่ หนังสือเนี่ย เขายังมีขายอยู่นะครับจะเป็นหนังสือ เอ็ม ไอ เอส Studio นะครับเมื่อก่อน เขาจะทำหนังสือแบบเป็นสื่อการเรียนการสอนนะจะขายพร้อมกับ วี ซี ดี หนังสือบวก วี ซี ดี ราคาพิเศษคิดดูเถอะสมัยยุค วี ซี ดี นะครับผมผมนี่เป็นคนยุคเทป นะครับเทปคาสเซ็ตนะครับอันนี้เมื่อก่อนขายหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็เขาบอกมี วี ซี ดี แต่ผมเอา วี ซี ดี หายไปไหนแล้วไม่รู้ นะครับก็มีสัญลักษณ์บอกชัดเลยนี่พวกนี้จะเจอในร้านหนังสือครับขายเป็นชุดเป็นชุดนี่แถมฟรีหนังสือโน้ตคอร์ด โน้ตคีย์บอร์ดคอร์ดกีตาร์เนี่ยนะครับ อ่ะมาดูกันหนังสือนี่สอนอะไรบ้างนะครับหนังสือที่จริงอ่ะดีมากๆเลย นะครับ สามารถสั่งนี่ย้อนเข้าไปดูใน ช่องทางออนไลน์ทั้งหลาย นะครับมีแล้วก็ไม่ใช่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะครับเป็นราคาที่ถูกลงมากๆเลย นะครับแต่ซื้อขนมลูกอมบางทียังซื้อไม่ได้เลยนะครับราคานี้ขนมบางอย่างอย่างแพงอ่ะ ซื้อหนังสือนี่ถูกมากนะครับแนะนำให้ซื้อหนังสือที่ถูกใจแล้วก็ติดกระเป๋ากีตาร์นะครับแต่อย่าอย่าไปเหมาทุกเล่มนะดูสักเล่มหนึ่งก็พอนะครับที่เราจำเป็นนะครับ นะหัดเล่นกีตาร์เบื้องต้นสำหรับกีตาร์โปร่งไฟฟ้าเนี่ยเขียนปกให้เท่ๆไว้ก่อน สอนตั้งแต่เริ่มต้นสามารถเล่นเป็นเพลงได้อย่างสนุกสนานเนี่ยนี่คือโฆษณาหนังสือนะครับที่เขาต้องทำอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ผิดนะครับ นะมาดูกันนี่ Basic Guitar of the Beginner นี่หัดเล่นกีตาร์เบื้องต้นนะครับเนี่ย อ่านไม่หัดมันก็เล่นไม่เป็นนะครับเนี่ย ก็จะมีนี่ครับ เครดิตหนังสือ เราเป็นยุคที่จะลืมหนังสือแล้วนะครับตอนนี้ยังทันหลังจากทำวิดีโอท่านสามารถหาซื้อได้เขาจะมีเครดิตทั้งหลายผู้พิมพ์โฆษณาติดต่อซื้อเผื่อใครจะเหมามาขายก็มี ที่อยู่นะครับ เนี่ย อันนี้เป็นในเครือของ ซี เอ็ด นะครับ ซี เอ็ด ยังมีร้านหนังสือนะครับอยากให้ทุกคนหันกลับมาอ่านหนังสือกันเยอะๆนะครับเพราะมันจับต้องได้ นะครับจะดูกี่รอบก็ได้นะครับไม่ต้องเสียสมาธิวอกแวกกับ โทรศัพท์และสิ่งอื่นใดนะครับอันนี้ก็มีหนังสือครับ โน้ตคอร์ดโน้ตคีย์บอร์ดทั้งหลายแหละนะครับ หนังสือทุกเล่มต้องมีสารบัญครับเหมือนหนังสือเรียนนะครับ จะบอกว่าอะไรสอนอะไรนะครับกล้องผมมันจะเบอร์เบอร์ เบอร์เหมือนคนพูดเลยนะครับ นะครับก็ไปหาดูเองก็แล้วกันนะครับสารบัญเนี่ย นะ Basic of the Beginner Guitar นะครับไม่รู้ ลงให้มันเปลืองหน้านะครับนี่ผมมาปุ๊บบอกส่วนประกอบ เนี่ยครับเรามีหนังสือเนี่ยเราจะดูกี่รอบก็ได้ ลูกบิดนะพ่อไม่ต้องบิดลูกบิดเองนะครับนี่ nut มีก้าน fret นะครับเขาเขียนว่า fret เติม s มันมีหลายอัน fingerboard นี่ fingerboard เนี่ย ที่รอง pick นะ ที่รองคือ pickguard เราเรียก pickguard คือ guard คือมันป้องกันการ pick นะครับโพรงเสียงนี่ sound hole นะครับใช้คำศัพท์ตามยุคนั้นยอง saddle นี่นะครับ สะพานสายเนี่ยครับเราก็ได้นำส่วนประกอบต่างๆเป็นอย่างดี เนี่ยอันนี้คือลำตัวกีตาร์นะครับ คอกีตาร์นะครับหัวนะครับไม่รู้หูกับปากคอจมูกอยู่ไหนนะครับ การตั้งสาย นะเท้าความกันไปนะครับยุคหนึ่งเนี่ยกีตาร์ที่มันไม่มีที่ตั้งสายเนี่ย นะครับเครื่องดนตรีทุกอย่างเนี่ย แทบจะทุกอย่างต้องตั้งกับเครื่องที่มันไม่เคลื่อนที่ เวลาไปเล่นด้วยกันเล่นกีตาร์สองตัวก็ต้องตั้งสายให้มันตรงกันใช้หูเทียบเอา บางทีตั้งสายเป็น ยี่สิบนาทีไม่ได้เล่นเลย นะครับสมัยก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ทันสมัยมี tuner ที่ตั้งสายราคาถูกนะครับก็เมื่อก่อนเล่นวงดนตรีเนี่ยจะตั้งสายก็ต้องเทียบกับคีย์บอร์ด เพราะคีย์บอร์ดก็ไม่เลื่อนนะครับคีย์บอร์ดทำไมต้องเป็นคีย์บอร์ดเพราะเปียโนไฟฟ้ามันแพง จะมีคีย์บอร์ดมี ทั้งหลายแหละนะครับให้กดติ้งเขากดเป็นโน้ต E A D G นะครับเหมือนสายกีตาร์ปกติ นี่นะครับขึ้นโน้ตบรรทัดห้าเส้นให้ดูอย่างเท่นะครับ นี่นี่ขออนุญาตปรับกล้องแป๊บหนึ่ง ทำไมมันสั่นรัวๆเช่นนี้อ๋อ นะครับหาความชัดเจนไม่เจอ เหมือนคนพูดเลยนะครับ นะ นะครับนี่ E A D G ตามสายเอ้ยไม่ใช่ E A D G B E นะครับเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ปกติกีตาร์จะนับสายเล็กขึ้นมานะครับนี่ สายหนึ่งฮะมีวิธีตั้งสายด้วย เมื่อก่อนมันต้องตั้งตั้งเทียบอย่างนี้ เนี่ยเขาบอกเลย นี่ สาย E จะตรงกับ สายที่สองช่องที่ห้านี่ไง นะครับแล้วก็สายสายต่อไปสายเปิด B เนี่ยครับ จะตรงกับนี่ครับ สายสามช่องสี่ นะครับก็คือตั้งจากบาร์ห้านะครับนับง่ายๆเลยตั้งจากบาร์ห้าแล้วก็ที่เหลือก็ เนี่ยก็ไปตามนั่นเลย นะครับที่เหลือจะต้องคู่กันที่บาร์ห้ามันจะเท่ากัน ยกเว้นสายสามกับสายสองนะครับมันจะเท่ากันที่บาร์สี่ นะครับนอกนั้นอยู่บาร์ห้าหมด อ่ะมันใกล้ไหมถึงเดี๋ยวหันมาดูที่คอกีตาร์เมื่อกี้ นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งก็ตั้งเนี่ย เนี่ย มันต้องเท่ากันไง สมมติว่าสายมันไม่เท่า แรกๆนี่หมุนกันสะบั้นแรกหมุนจนสายขาดนะครับสมัยก่อน ถึงว่ามัน มันต้องเสียงมันต้องกลมกล่อม ไม่ใช่ดุดันนะกลมกล่อม ยกเว้นเนี่ย ยกเว้นสาย สองกับสามมันต้องเท่ากันที่บาร์สี่ นี่ครับ ใครตั้งกับ tuner แล้วก็ไปลองใช้ดูนะครับเผื่อวันไหน tuner เจ๊งนะครับเมื่อก่อนมันจะมีตั้ง harmonic อีกนะครับ มันต้องเท่ากันครับ สมมติไม่เท่ากัน เสียงมันจะแกว่ง ต้องให้มันเท่ากัน นะตรวจเช็คด้วยการเท่า อย่างเงี้ยครับเมื่อก่อนตั้งกันอย่างนี้จริงๆนะครับ หนังสือนี่เขาก็จะเขียนอธิบายเป็นภาษาหนังสือไว้ เป็นอย่างดีนะครับช่องผมมันเถื่อนไม่มีการตัดต่อนะครับถ่ายตามจริงนะครับเพราะว่าคนถ่ายมันขี้เกียจนะครับ นี่นะครับก็จะมีส้อมเสียง เนี่ยนะครับ ส้อมเสียงก็เนี่ยมันคล้ายกับส้อม tuning fork นะครับไม่เขาเรียกภาษาอังกฤษส้อมเสียง ไม่ใช่เอาไปซ่อมไม่ใช่เมื่อก่อนมันต้องลูดจากนี้นะครับสมมตินะลูดจากนี้แล้วบีบเหล็กเสร็จปุ๊บมันจะเป็นเสียงโน้ตออกมาจำผมจำไม่ได้แล้วนะครับมันนานมาก มันจะเป็นโน้ตต้องออกมากรณีที่เราไม่มีที่ตั้งสาย นี่ใครอยากไปตั้งสายเมื่อก่อนผมต้องนั่งรถสองแถวเพื่อไปซื้อไอ้นี่เลย นะครับเอามาเป่ามันจะได้หก หกโน้ตของกีตาร์ถ้าเป็นพวกไวโอลินก็จะมีสี่เป่ามันก็จะเป็นเสียงปูดออกมา เราก็มาเทียบให้มันตรงกันนะครับมันจะได้ย่านสูงต่ำตามที่เขาทำมาอย่างดีเลย นะครับพอเป็นเครื่องตั้งสายเงี้ย โทษทีแพงตายหานะครับ ยุคผมนี่เครื่องตั้งสายอยู่ที่พันกว่าบาทนะครับอย่างดีเป็นของบอสเลยนะครับ สองพัน สามพัน พันกว่าบาทนะครับ ผมซื้อ สองพัน กว่าบาทนะครับใช้เป็นสิบปีเหมือนกัน พอเราซื้อแพงเราก็รักษาครับไม่กระโหลกเราทีนี้มันก็เป็นอย่างนี้ ถูกๆนะครับแถมคาโป้แถมอะไรใส่ฐานโอ้สะดวกสบาย นะครับความสะดวกสบายทำให้เราลำบากทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มาจาก original มันใช้เวลากับความพยายามนิดหน่อยนะครับแต่ว่า มันก็ได้ผลยาวนี่นะหนังสือเขาสอนดีนะ เนี่ยเราซื้อเล่มเดียวไม่กี่บาทผมจำไม่ได้ผมซื้อเท่าไหร่นะครับท่านไป search กันเลยเนี่ย เนี่ยคุณค่าของหนังสือคือจะเปิดเมื่อไหร่ก็ได้เอาใส่กระเป๋ากีตาร์ไว้นะอย่าไปทิ้งไว้เดี๋ยว แม่บ้านแฟนเอาไปเช็ดขี้แมวเขาไม่รู้นึกว่าหนังสือเก่านะครับเพราะว่า คนเดี๋ยวนี้ ไม่ค่อย เก็ตกับหนังสือเท่าไหร่ไม่ได้ใช้ไง นี่เป็นโน้ตบน fretboard เนี่ยนะครับ fret ที่หนึ่ง ก็ทาง sharp ทางแฟลตเขาจะมีโน้ตบอกเข้าหลังเราเราก็มาหัดจำ วิธีการจำโน้ต พวกนี้ให้จำจากที่มันอยู่ที่นิ้วก่อนเหมือน C อ่ะ C กดคอร์ด C มันมีโน้ตอะไรก็ค่อยๆจำในโซโล่คนที่เล่นโซโล่แล้วเล่นโซโล่อะไรอยู่ก็จำว่าโน้ตที่พยายามคิดว่าไอ้ที่เรากดอยู่มันเป็นโน้ตอะไร อ่ะว่าแล้วก็หันมาหากีตาร์อย่างนี้อีกแล้วครับ เวลาเล่นคอร์ด C อย่างเงี้ยครับ เนี่ยก็ให้รู้ว่าเออนี่มันเปิดมันเป็น E นะกดตัวนี้มันเป็น C ตัวนี้มันเป็น D ไม่ต้องไปนั่งท่อง ไม่ใช่ว่าไม่ให้ท่องนะแต่ว่าค่อยๆซึมซับไปกับชีวิตประจำวันมันจะง่ายกว่ากับ C เนี่ยตัวนี้ก็ C นะ มันก็เป็นโน้ตในคอร์ดแล้วเราก็เล่นคอร์ดแล้วก็หัดจำโน้ตด้วยโน้ตในคอร์ดวันข้างหน้าจะเข้าใจเรื่องของโน้ตในคอร์ดแล้วก็ขยายผลไปเรื่อยๆนะครับเล่นโซโล่อยู่อ่า ไม่เห็นอีกเอาเข้าไปเอาหันเข้ามา โอ้โหห้องสุดยอด เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย ก็ตัวนี้เป็นอะไรอ๋อ ไม่รู้โน้ตอะไรสมมตินะ C C sharp D เนี่ยสาวมาเลย D sharp E F อ่า F sharp G อ๋อตัวนี้ G นะครับคิดอย่างนี้ครับ อ๋อมี G F sharp E หัดคิดวันละนิดวันข้างหน้าเราก็จะจำได้ว่าเออบาร์แปดตัวสายสองเป็น G นะ ถัดมาอ๋อ G sharp A นี่ไงแล้วเขาก็จำไปนะครับใช้วิธีนี้บวกไปด้วยนะครับผ่านไปสองปีสามปี จำวันละนิดมันก็จะ จำทั้งหมดได้โดย อัตโนมัตินะครับนี่อัตโนมัติ นี่ครับเขาก็จะสอนในโน้ตบนคอกีตาร์ดีนะ เนี่ยไม่ต้องไปหาอยากรู้ก็เปิดพอมันเปิดรวมๆอย่างเงี้ย อ่านวันละรอบสองรอบมันช่วยซึมซับด้วยเปิดมือถือบางทีผมไปเจอ ละครสั้นดูละครสั้นอีกนะครับไปเจอเกมดู เกมอีกโอ้นะครับไม่ต้องทำอะไรอันนี้ original ครับเสียเวลาครั้งเดียวได้ความเป็นจริงจบนี่นะครับถ้านั่ง นั่งแบบสบายๆ จะนั่งให้มันป่วยทำไมนะครับก็ต้องนั่งให้มันสบายๆไปก่อนบางทีเพราะว่าต้องพยายามนั่งให้สบายเวลาเล่นแล้วมันเกร็ง นะครับมันมันต้องเสริมเอ้ยส่งเสริมสรีระคนกับกีตาร์เวลาเล่นทำไมเขาถึงต้องวางเอียงเพราะว่าแขนคนเรามันไม่ได้แบบ ตรงไปขนานกับกีตาร์ถ้าวางกีตาร์ตรงอ่ะ แขนเราก็จะต้องโน้มตัวลง เอาอีกอะต้องหันมาอีกอะตอนแรกกะว่าจะไม่ถ่ายคนแล้วเนี่ย อ่ะนะครับเอาเข้าไป เวลาเนี่ยทำไมต้องวางกีตาร์เอียงเพราะแขนคนเราเป็นอย่างนี้ไง เอาเข้าไปเนี่ยเวลาเล่นแขนคนเรามันเอียงขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ เนี่ยนะครับ นี่ครับ นะครับ แขนมันเอียงก็ไปอย่างเงี้ยเพราะเวลาไว้กีตาร์เนี่ยถ้าไว้ตรงอย่างเงี้ยเราก็ต้องโน้มสรีระคนเนี่ยคนก็เลยกลายต้องมาเอียงตามกีตาร์ไง ถ้าเป็นอย่างงี้ปุ๊บเออมันเป็นไปตามสรีระกีตาร์มันเลยต้องเฉียงนิดขึ้นมานิดหนึ่งเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับคนเล่นกีตาร์ นะครับมันวางเอียงอย่างนี้ไม่ได้นะครับยกเว้นเราเรานั่งเฉียงเพื่อจะโซโล่เท่ๆได้อย่างตรงๆนะครับบางทีก็กีตาร์มันก็เอียงเพราะมันติดพุงบ้างอะไรบ้างก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามนี้พยายามเล่นแล้วก็ส่องกระจกถ่ายรูปเล่นเล่นแล้วต้อง ดูแบบสภาพเป็นผู้เป็นคนด้วยนะครับเท่เท่อย่างอย่างมีสไตล์อย่างมี รูปแบบของตัวเองนะครับเล่นแล้วห่อโอ้ภาพลักษณ์ห่อเหี่ยวชีวิตหดหู่ก็ ควรจะพัฒนานะครับอืม มันก็เป็นไปตามสรีระนะครับเพราะฉะนั้น หนังสือกลับมาดูหนังสือโอ้ยเวียนหัวจริง เนี่ยนะครับหนังสือนี่ก็นี่เขาจะนั่งไขว่ห้างนั่งไขว่ห้างมันก็จะดันกีตาร์ขึ้นมาให้มันสัมผัสกับแขนที่มันมันจะมีการซ้อนขานะครับมันสมมติว่ามัน สมมติว่าเป็นเท้าอาจจะเหมือนเท้าอยู่ละมือผมเนี่ยนะ แล้วก็ บางคนอาจจะตั้ง นี่ครับ เท้าอย่างเงี้ยออกมาหงาย แล้วก็เอาอีกเท้าหนึ่งวางเข้าไปข้างบนอย่างเงี้ยครับ นะครับ ไม่รู้มือหรือว่า กระดูกเล้งนะครับ นะจับการวางมือซ้ายนี่เป็นวางเบื้องต้นนะครับ เนี่ย อ้าว พยายามวางให้ใกล้เคียงกับเขาเอาลองดูมือเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเออมันใกล้เคียงจริงเนี่ย แต่ยิ่งเล่นไปเล่นไปก็เป็นอย่างนั้นครับการจับปิกเบื้องต้นก็นี่ครับผมเคยอธิบายไปที นะงอนิ้วจับอย่างนี้ครับเป็นอัตโนมัติไป นะครับ ก็นี่ ตำแหน่งนิ้วตั้ม ที เอช ย่อมาจากตั้มนะครับตั้มหมูไม่มือ นะครับ ที เอช เลขประจำก็เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ใครมีใครมีนิ้วเพิ่มขึ้นมาได้ใช้ก็จะเป็นเลขห้านะครับใครไม่มีนิ้วก็เป็นปกติก็ มีนิ้วเท่ากับผมก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ pick มีหลายแบบนะครับเลือกซื้อตามใจแล้วแต่สตังค์ นะครับสมัยก่อนผมใช้อย่างนี้ว่าหมดมันทั่วไปด้านหนึ่งก็ยังเหลืออีกสองด้านนะครับ นะครับ ยุคหนึ่งก็ต้องตัดไม้โปร ไม้โปรมันจะแข็งหน่อยนะครับตัดขวดน้ำมันดีดไม่ค่อยออกนะครับ ก็จะมีเดี๋ยวนี้ซื้อง่ายครับเมื่อก่อนทำไมต้องตัดเพราะมันหาซื้อยากนะครับพวกนี้ นี่การจับการดีด จับปิกยาวกันไปที่ เล่นไปเล่นไปมันจะรู้เองนะครับไม่ต้องไปใส่ใจแต่แรกๆมันอาจจะดูลำบาก ที่ทางที่ดีที่สุดก็คือเล่นอย่างเดียวครับแล้วมันก็จะรู้ไปเรื่อยๆนะ ตำแหน่งการดีดเนี่ยครับดีดตรงโพรงเสียงพอดี นะครับเนี่ย ดีดตรงนี้เสียงมันก็จะดีดตรงนี้ก็ดีดตรงกลางเออผมอ่ะให้ฟังเสียงดีดตรงซาวโฮนะครับโพรงเสียง เสียงก็จะกลางๆหน่อยนะครับ อันนี้ผมดีดตรงนี้ครับ งานดีใกล้ๆกับ bridge เนี่ย sound ไม่เหมือนกันนี่คือความวิเศษของความเป็นอะคูสติก ครับกีตาร์ไฟฟ้าก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ sound อยู่ที่มือ นี่รวมคอร์ด พระเจ้าจอร์จรวมคอร์ดมาเลยไม่ต้องไปเปิดหาที่ได้คอร์ดไม่ต้องมาดูวิดีโอผมอีกต่อไปแล้วนะครับก็กลับไปดูนะครับคอร์ด C จับยังไงอย่างเงี้ย ก็หัดคอร์ดปกตินะครับคอร์ดถ้วนนะครับคอร์ด C หัดจับ แล้วก็มาเล่นเป็นคอร์ดชุดอย่างเงี้ยครับหนังสือก็สอนอย่างเงี้ย นี่สอนวิธีการจับกันเลยทีเดียว กดตรงนี้ก่อนเพิ่มไปอีกนิ้วแล้วก็เพิ่มมาสามนิ้วนะครับ หนังสือก็สอนดีนะเพียงแต่ว่า คือไอ้คนที่เป็นแล้วถ้ามาดูมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเพราะว่าเราเล่นเป็นแล้วต้องผมก็พยายามทำคลิปเผื่อคนที่อยากจะเริ่มเล่น เนี่ยก็จะมีหนังสือคอร์ด E E F G H I J K L M N I P อะไรนี่บางคนอาจจะไม่รู้นะครับเริ่มต้นที่มันไม่มีอย่างนั้นนะครับอย่าไปเชื่อผมมาก ก็ดูตามหนังสือเอานี่คอร์ด E คอร์ด F นี่เอามาให้ดูว่ามันจับง่ายๆเนื้อ F ยังมี E flat นะครับอย่าไปชะล่าใจ เล่นไปเถอะเวลาเล่น F บอกช่างมัน ก็เล่นเท่าที่เล่นได้อย่าไปคิดมากนะครับเดี๋ยวนานๆไปนิ้วแข็งแรงขึ้นมันก็ได้เองนะครับ งั้นก็จะถอดใจความสำคัญอยู่ที่มือขวานะครับ อืม เนี่ยครับเสร็จแล้วก็การจับคอร์ดแบบ close form close form คือไม่มีเสียงเปิดอะไรเลยก็คือคอร์ดทาบ ทาบเข้าไปเนี่ยจับ F แทนที่จับ F F เฉยๆตรงนี้ใช่ไหมสองนิ้วมาเรียงเป็น F เก่านิ้วทาบนิ้วชี้ทาบขึ้นไปข้างบนเลยครับก็จะอุด F ในทั้งหมดนะครับ คอร์ดในฟอร์ม F เนี่ยครับไล่บาร์ตั้งแต่บาร์ที่หนึ่งไปเนี่ยหนึ่งจับ F เลื่อนมาหนึ่งบาร์เป็น F sharp เห็นไหม เราทำความเข้าใจทีละอันหนังสือก็สอนดีอยู่แล้วนะครับ เอามาเขียนอธิบายซ้ำอีกว่าจับ F เลื่อนมาบาร์ที่สองเป็น F sharp เลื่อนมาบาร์ที่สามเป็น G บาร์ที่สี่เป็น A flat เนี่ยครับ คอร์ด B flat ก็หัดจับไปตามนี่ครับ B flat นี่จับได้แต่ว่าอย่าเปิดเผยสองสายบนนะครับ อย่าเล่นอย่าเน้นสองสายบนมากนะครับเพราะมันมันจะไม่ใช่โน้ตใน B flat มันทำให้เกิดการ เวียนหัวนะครับ F minor นี่ก็สอนจับเนี่ย จริงพยายามจะรวบรัดในสิบนาทีนะครับแต่ว่าเป็นผมทำไม่ได้กลายเป็นอย่างนี้ไป ครับเกือบยี่สิบนาทีแล้วนี่ครับจับสอนจับคอร์ดต่างๆไป นะพอเริ่มเล่นได้บางทีอาจจะไม่ต้องไปหัดทีละหน้านะหัดรวมๆนะครับเนี่ยอันนี้สอนเสร็จปุ๊บอ่านี่ จับยังไงดี C จับ C ดีดสี่ครั้งหนึ่งสองสามสี่หนังสือก็บอกดีดขึ้นนะดีดลงแต่ไม่ได้บอกหมดบางคนก็โผล่มาปุ๊บดีดขึ้นหมดเลยครับ เนี่ยครับ A minor F บอร์ดสนิทนะครับช่างมันนะครับ G เซเว่น กลับมา C ก็หัด C ครั้งต่อกันครับ นะครับ F บอร์ดช่างมันครับ เดินมือขวาให้สม่ำเสมอไปจีบบอร์ดเล็กน้อยสุด เปลี่ยนไม่ทันช่างมันนะครับเอามือขวาให้เข้ากันครับแล้วเล่นเป็นเพลง นะครับ ใช้มือขวาเดินจังหวะให้สม่ำเสมอครับ ถ้าไปรอมือซ้ายตลอดปีเนี่ยมันไม่มีทางคล่อง นะครับผสมผสานไปหาช่องทางของตัวเองไปครับ เขาก็สอนให้อ่านคอร์ดนะเพลง เหมือนไม่เคยนะครับถ้าเป็นแบบรุ่นพ่อรุ่นลุงก็จะเป็นรุ่นนี้ครับ เฮ้ยมาเลียงเลียงนกบินเชียงไปทั้งหมู่นะครับ เดียวดายมาไรคู่เหมือนพี่อยู่เพียงเอกา นะครับนี่ก็ หัดไปแล้วเขาก็อธิบายว่านี่ตรงนี้ครับ ผมอันนี้ดูคร่าวๆแล้วก็เลยไม่ไม่เจาะลึกมาก เนี่ยนะครับ อ่าจะเล่นคอร์ดต่อเนื่องนะครับ การจับคอร์ดเนี่ยหัดที่ต่อเนื่องคือเล่นบ่อยๆมันก็คล่องเองนะครับแต่หนังสือมันเป็นไกด์นี่ไงจบเฉย นะครับ เอ็ม ไอ เอส บุ๊ค ดอท คอม ไปสั่งซื้อของเขาได้ไม่ใช่เฉพาะเล่มนี้เล่มเดียวนะจบเฉยเล่นไปเล่นมาจบเฉย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ผมว่าราคามันไม่ถึงนะผมจำไม่ได้ว่าซื้อมาเท่าไหร่ แต่สั่งมารวมๆจากเว็บไซต์แบบไม่กี่สิบบาทถูกกว่าขนมบางยี่ห้ออีก นะครับสั่งหนังสือพวกนี้มาติด กระเป๋าไว้ได้นะครับเดี๋ยวไว้จะมาดูหนังสือเล่มต่อๆไปจะทำตามเพิ่มขึ้นนะครับ เผื่อใครสนใจก็เออไปคุยคุยหาหนังสือพวกนี้แล้วก็มาหัดเล่นกับกีตาร์ได้นะครับหวังว่าวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับขอให้ท่านมีความสุขมากๆในการเล่นกีตาร์กันนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ